วินัย สังวาลเงินครับ สิบนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน สมชายนะครับละฐานุสิทธิ์ครับ สมศักดิ์คงเขียวครับ ท่านที่สี่นะครับ ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองลาดสวายนะครับ ท่าน
โอเคครับ พร้อมยัง หนึ่งสอง
ให้ทางช่างเขา จัดฟังก์ชัน ของที่ดินให้
ซึ่ง แสดงความประสงค์อุทิศที่ดินให้กับเทศบาลเมืองลาดสวาย เพื่อใช้เป็นศูนย์การแพทย์เทศบาลเมืองลาดสวาย ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านสนิทพันธ์โชติเวชนะครับผู้ มอบ อุทิศที่ดินให้กับเทศบาลเมืองลาดสวาย จำนวนที่ดินเกือบ4 ไร่นะครับ ซึ่งใน จำนวนที่ดินทั้งนี้เรามีโครงการที่จะ ทำเป็นศูนย์การแพทย์ ครับศูนย์การแพทย์ลาดสวาย นะครับเพื่อที่จะได้ ทำในสิ่งที่ ดูแลประชาชนพี่น้องประชาชนชาวตำบลลาดสวายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะครับดูแลเรื่องสุขภาพหรือทำโครงการกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาว ตำบลลาดสวาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุซึ่งต้องดูแลสุขภาพกัน
ก่อนอื่นก็มีความยินดีนะครับอย่างสูงเลยที่อย่างน้อย ทางบริษัทเราซึ่งพอมีที่ดินแถวนี้อยู่บ้างนะครับไม่ได้มากมายแต่ว่าเราได้มีโอกาสที่ดีที่จะมอบ ที่ดินที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเช่นศูนย์การแพทย์นะครับเราก็มีความยินดีมากที่ท่านนายก มีความประสงค์อย่างนั้นแล้วก็เรารู้สึกว่า เราน่าจะถึงเวลาของแถวนี้พอดีนะครับเพราะที่จริงทางศรีธาราก็ได้ทำสิ่งพวกนี้มานานแล้วนะครับก็คือเราจะดูว่าใน area ของเราเอาแค่แถวแถวบริเวณนี้นะครับก็คือเราจะทำอะไรให้กับชุมชนได้บ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ถนนก็มีการยกถนนให้ซึ่งทราบว่ารถค่อนข้างจะติดนะครับแถวนี้ก็ได้มีการทำถนนขยายถนน มาเรื่อยๆนะครับถนนเส้นในเส้นนอกเราก็มีการที่มอบให้